การใช้ชีวิตคู่ของปูเป้กับลุงกึดก็ไม่มีอะไรมากมายตื่นเช้ามาก็กาแฟหนึ่งถ้วยนะคะ เตรียมตัววันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็เตรียมตัวจะทำความสะอาดบ้านนะคะ นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของปูเป้ ตอนนี้หันมาดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ตั้งแต่ดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาลรู้สึกร่างกายดีมาก สำหรับคนที่ติดหวานก็จะดื่มยากหน่อยลุงกึดก็จะเตรียมมาหยอกเมียนะคะ ในครัว นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของลุงกึดชอบหยอกเมียแล้วก็ทำให้เมียหัวเราะนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าความสุขของคู่ชีวิตมันไม่มีอะไรมากมาย มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราสองคนตัดสินใจจะใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวันให้มีคุณค่ามีความหมายมากที่สุด ถ้าเราตื่นมาแล้วงงงิงงงงิงทะเลาะกันไม่พูดกันเราก็ไม่เข้าใจและไม่รู้เรื่องกันนั่นเองหากอยากให้ทุกคนตื่นเช้ามาสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคู่รักของเราแล้วก็บ้านของเรา บ้านของเราจะน่าอยู่มากขึ้น หลังจากดื่มกาแฟเสร็จก็เตรียมตัวเช็ดกระจกถูพื้น เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวเดินทางแล้วนะคะ ที่จะต้องไปต่างประเทศอีกแล้ว การเช็ดกระจก มันก็บ่งบอกถึงความสดใสกระจกบ้านนะคะ ก็เป็นหน้าต่างที่ส่องชีวิตของเรา กระจกหม่นหมองก็ทำให้ชีวิตของเราหม่นหมองนั่นเอง ก็ปูเป้เชื่อแบบนั้นก็หมั่นดูแลเช็ดถูเขาให้สะอาดใสอยู่เสมอเพื่อจะได้ต้อนรับสิ่งดีๆโชคดีเข้าสู่บ้านเข้าสู่ตัวเราเข้าสู่ชีวิตครอบครัวเรา ก่อนจะไปไหนมาไหนเดินทางไกลปูเป้จะเตรียมตัวเก็บบ้านช่องให้สะอาด เพราะเวลาเรากลับบ้านมาเราจะรู้สึกดีใจที่กลับมาบ้านสะอาดและเราพร้อมที่จะเข้าบ้านแสนอบอุ่นของเรานั่นเอง ความสุขความโชคดีของชีวิตเราไม่ต้องไปเริ่มต้นที่ไหน แค่เริ่มต้นที่ตัวเราความคิดของเราและการกระทำของเราที่บ้านเรา ที่บ้านเราเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุข ครั้งแรก ถ้าหากเราไม่มีความสุขที่บ้านเราก็หาความสุขที่อื่นไม่ได้ ลุงกึดก็เตรียมทำอาหารกินนะคะ วันนี้อยู่บ้านเ